เออ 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 ลูกเราใช่ไหมเนี่ย It's not okay. ลูกเราโตขึ้นมากเลยนะเนี่ย It's not in the competition. Mm, It's not the case it up. Oh, this say. ฉันขอโทษ <laughs> เธอไม่ผิดหรอกนะ ฉันขอโทษจริงๆนะ ไม่มีปัญหา เธอไม่เจ็บตัวก็ปลอดภัยแล้วล่ะ โอ้ลูกเรานี่น่ารักจริงๆ This is so cute. ฮะฉันไม่เจ็บหรอกนะแค่นี้จิ๊บจิ๊บนายแน่ใจใช่ไหม แน่ใจ ฉันไม่เจ็บอยู่แล้วล่ะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ควรให้มันเป็นแบบนี้เลย ไม่เป็นไร ฉันให้อภัยได้ ฉันไม่จริง ฉันไม่ผิดจริงใช่ไหม แน่นอนเธอไม่ผิด ลองลุกตามฉันดูนะ เอา ลุกอย่างนั้นแหละ โอเค หนึ่ง สอง สามกึกกึกโหลูกเราเริ่มเดินได้แล้วล่ะ ขอบคุณเอสที่ฉันสอนการเดิน ไม่มีปัญหาหรอกเอสขอบใจอยู่ ไม่มีปัญหา ฮะนั้นมันก็ปกติดีสำหรับฉันเดินเข้าห้องมา เดินเดินมา หยิบไวโอลินขึ้นมาแป๊บ จึ๊บเตรียมท่าพร้อม อือฮึ ตื้อตื้อตื้อ อือฮึ ถึงเวลาเล่นเปียโน